สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม 2566 ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตี 1วันนี้นะคะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะและตอน 9:40 วันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเช้านี้บริเวณภาคใต้นะคะยังมีเมฆบางส่วนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะยังไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ก็สำหรับภาพเรดาร์สทิงพระนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านอ่าวไทยนาชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแนวโน้มการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็อยู่กับที่นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณ นาชายฝั่งด้านตะวันตกของประเทศมาเลเซียตอนบนนะคะแนวโน้มก็อยู่กับที่เช่นเดียวกันค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าค่ะว่าได้ 38.4 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะว่าได้ 23.4 องศาเซลเซียสที่สนามบินหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าหลักว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหลักว่านะคะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งนะคะแล้วก็สถานีเทวัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะวัดได้ 11.9 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าลมตะวันตกและก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้รวมทั้งอ่าวไทยนะคะเลยทำให้วันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบชุมพรมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณ 10% ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนได้ในช่วงกลางวันในบางพื้นที่ค่ะ วัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็ปัตตานีนะคะมีฝนอยู่ที่ประมาณ 20% ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่ค่ะ แล้วก็จังหวัดสงขลายะลาแล้วก็นราธิวาสมีฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ในบางพื้นที่นะคะขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองรวมทั้งลมกระโชกแรงด้วยนะคะ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 34 ถึง 38 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยวันนี้นะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่10ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคลื่นต่ำกว่า1เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะอาจสูงมากกว่า2เมตรได้ค่ะก็ให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันโดยความระมัดระวังนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะเนื่องจากว่าคลื่นอาจสูงมากกว่า2เมตรได้ค่ะ สำหรับคาดหมายนะคะสภาวะอากาศ7วันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะรวมทั้งการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะคะระหว่างวันที่5ถึง11 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะสำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ในวันที่5นะคะไปจนถึงวันที่7พฤษภาคมนี้นะคะจะมีการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 20% ของพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะเป็นประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะส่วนการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะคะอยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะตลอด7วันข้างหน้านี้ค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ตลอดช่วงนะคะแล้วก็การสะสมของฝุ่น PM 2.5 ค่ะก็อยู่ในเกณฑ์น้อยมากตลอดช่วงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่5พฤษภาคม 2566 ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน